ถอยมานี่เนี่ยถอยมา
ถอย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 หน่อย
ถอยมาให้นายเดิน
ครับให้เดินสบายสบายครับ
ให้นายเดินสบายนู้นน่ะ สวัสดีครับ เอาเลย
ขออนุญาตกราบเรียนทุกท่านที่ได้ถึงความเป็น พระคุณเจ้าสวดพระธรรมเทศนา ในธรรมโตวิสุงวิสุงรักขณทายะสุตวานิสาสังฆังที่วินัยนิพพาน ทุติยมปิมังธัมโมวิสุงวิสุงรักขณทายะ สุตวานิสาสังฆังที่วินัยนิพพาน
เดินทางนี้หน่อยครับขอช่องนี้นิดนึงครับขอช่องนี้หน่อยครับ ขอช่องนี้หน่อยครับขอช่องนี้หน่อยครับ ขยับหน่อยครับขยับขอช่องนี้หน่อยนะครับขอช่องตรงนี้หน่อยนะครับ
ขออนุญาตนะครับพี่
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนิดเดียว
อย่าดันกันครับอย่าดันกันครับ อย่าดันกันนะครับ
ไปแล้ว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  ไม่น่ารักเลยพี่น่ารักนิดนึงงานศพพี่ขออนุญาต พี่ทำอย่างนี้ไม่น่ารักเลยพี่งานศพขออนุญาตนะพี่นะ